สวัสดีค่ะ ช่องอีสานช่างนกกินง่ายค่ะ วันนี้เรามีปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะ กับคนในครอบครัวค่ะ วันนี้มีกุ้ง กุ้งย่าง แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีเนื้อย่าง แล้วก็มีหมูย่างค่ะ
ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเบียร์
ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้คือเบียร์ค่ะ
มันนี่มีกุ้ง
ฮีโน่เคล เนาะ
แช่น้ำปลาพี่น้อง กุ้งดองน้ำปลาก็ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว
จะเอาถ้วยมาตักน้ำจิ้ม
ตอนนี้กำลังย่างกุ้ง อันนี้กุ้งดองน้ำปลา น้ำจิ้มสามรสนี่ย่างเนื้อน้ำครับ เนื้อ
My mom.
แล้วก็
Yeah, I say have one cook.
หมู
I wanna give him. Möchtest du auch ein? Oh no.
นางเอกมื้อนี้มาจากสาวพัทยากลางครับ สาวศรีสะเกษบ่
บ่สาวอันทั้งอันบุรีรัมย์พุ่นล่ะ
อ๋อบุรีรัมย์ย่างกุ้งน่ากินบ่พี่น้อง
โอ้
สวัสดีครับ อร่อย อร่อยมากมาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
อย่างเดียวเลยวันนี้
บอกว่าแซ่บเด้อแซ่บ
แซ่บ
ซักแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ตอนนี้ก็ย่างเนื้อครับพี่น้องย่างเนื้อย่างหมูมีคนย่าง
แผนกย่างแผนกย่าง
แผนกย่าง
แผนกย่างสาวบุรีรัมย์นรวดบ่
บ่อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
แผนกมือย่างมาจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ด้วยจ้า
อืมยิ้มให้แฟนคลับเดินกระ
คนงามอยู่นี่เด้อจ้า ติดต่อไปย่างได้เด้อหม้องใดมีงานติดต่อไปย่างได้เด้อจ้า
นี่ไง ใครหยิบมานี่ โอ้ยทำ เหม็นตกใจ
He makes
หมด
he makes same face like Lou.
ไม่ใช่ หรอกมันต้องมีคนหยิบมา
He make immer like this, huh?
ฮะ อ๋อ
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่ง
Lou, Lou make like this, huh?
เด้อ
And Kino make same face.
ฮะ
มาเด้อพี่น้อง มากินนี่แซ่บแซ่บคำแรก นี่
Like this good.
อืม
Yeah.
สุดยอดอีหลี
Going YouTube is not so good.
That's schön.
Yeah.
Yeah, this I was when I was in Hungary.
Mm-hmm.
You you can say, oh, Bazd meg, right? Bazd meg mean, oh, this shit tastes very good, right?
Uh-huh. Uh-huh.
And then <laughs> we've been on wedding, and then also uh, people say, oh, this very good, and thank you for food, right? And then I cry, I yelling very loud, Bazd meg.
Was weg, yeah.
Yeah, yeah, and then everyone look at me, right?
And then
อืมแซ่บคัก
อืม
อืม
อร่อย อร่อยจริงๆมากสุดยอด
กุ้งดองน้ำปลาพี่น้องตัวใหญ่
อืมลองทุกโลสิเลย
อืม
แซ่บ
โฆษณานักโฆษณาหนานะ
อืมแซ่บค่ะแซ่บเวอร์
ฝรั่งยังแซ่บเลยอืมโอเค
แซ่บสักมาแซ่บ
แซ่บ
ฝรั่งยังแซ่บโอเคเลย
แซ่บ
แซ่บหลายพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลามันนี่จากช่างนกอิสานกินง่ายกุ้งแซ่บๆตัวสดๆ
เอาเปลี่ยนแก้วเหรอ
อืม
พักก่อนเบียร์เขา Have beef also just without beef.
Yeah, I eat, yeah. I see it's beef because more dark.
Dark. Yeah.
พอดีไหมเนี่ยหรือว่านั่นอ่ะย่าง
อร่อย
I see.
ฮะ
กลัวมันแข็งไปไง
Good medium rare.
อืม
อืม
อืมอ
จอื
มอืม
อืม
พอตามไม่สนใจอย่างนี้ละ
มันมีใครสนใจ
อืม
วิ่งหา
เรื่องไม่สนใจเขาเนาะ
อืม
ไม่ต้องมองไม่ต้องถามนะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้หรอก
<laughs> ไม่มันแกะมันแกะหัวกุ้งเรียงไว้ไงก็เล
เขา อะไรนะ
<laughs> ไม่ต้อง
ย <laughs> ก็จะถามไง
ไอ้ที่แกะแกะหัวเรียนี่คือตุนไหมเนี่ย
ตุน
ตุน
กลัวกินไม่ทันเขา
อืม
I said to not not have to look my I eat this not have to look <laughs> because she I know she like it this like this also.
Ist gut, we can immer go Family Mart ist auch immer open, oder?
Yeah.
twenty-four hours.
แม่เซ เว่นเอาเน่ Family Net
Ah nee, jetzt nicht. At ten now finish.
เลยมัน
เอ่อเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ไหม
ไม่ไม่นะ
ไม่
มันยังไม่ปกติคนยังไม่
But all
เยอะ
all close at ten, oder jetzt?
ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มหกทุ่มว่ามันยังไม่ปกติ
Midnight Midnight
Uh.
ทำไม
นี่ have to eat this
ทำไมอ่ะ
ถามเฉยๆ
มันจะจะไปซื้อเพิ่มเหรอเยอะแยะ
อืม
ผลน้ำมันผลอะไรอย่างเงี้ยอืม Have beef also just without beef.
Yeah, I eat, yeah. I see it's beef because more dark.
Dark.
พอดีไหมเนี่ยหรือว่านั่นอ่ะย่าง
Oh, spicy.
อร่อย
ฮะ
กลัวมันแข็งไปไง
Good medium rare.
อืม อ
จอื
ม
อืมอืม
พอตามไม่สนใจกันนี่ละ
มันมีใครสนใจ
อืม
วิ่งหา
เรียนไม่สนใจเขาเนาะ
อืม
ไม่ต้องมองไม่ต้องถามนะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้หรอก
<laughs> ไม่มันแกะมันแกะหัวกุ้งเรียงไว้ไงก็เล
เขา อะไรนะ
<laughs> ไม่ต้อง
ย <laughs> ก็จะถามไง
ไอ้ที่แกะแกะหัวเรียนนี่คือตุนไหมเนี่ย
ตุน
ตุน
กลัวกินไม่ทันเขา
อืม
<laughs> I said to not not have to look my I eat this not have to look <laughs> because she I know she like it this like this also.
Ist gut, we can immer go Family Mart ist auch immer open, oder?
Yeah.
twenty-four hours.
แม่เซ เว่นเอาเน่ Family Net
Ah nee, jetzt nicht. At ten now finish.
เลยมัน
เอ่อเซเว่นเปิดยี่สิบสี่ไหม
ไม่ไม่นะ
ไม่
มันยังไม่ปกติคนยังไม่
But all
เยอะ
all close at ten, oder jetzt?
ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มหกทุ่มว่ามันยังไม่ปกติ
Midnight Midnight
Uh.
ทำไม
นี่ have to eat this
ทำไมอ่ะ
ถามเฉยๆ
มันจะจะไปซื้อเพิ่มเหรอเยอะแยะ
อืม
ผลน้ำมันผลอะไรอย่างเงี้ยอืม
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ